ยังคงอยู่ที่แบบฝึกหัดที่ 1.17 นะคะ คณิตศาสตร์ป.5 เล่ม 1 บทที่ 1 เศษส่วนค่ะ เป็นแบบฝึกหัดของสสวท.อยู่ในหน้าที่ 39 ค่ะ ยังคงอยู่ในเนื้อหาของการหารเศษส่วนกับจำนวนคละนะคะ ซึ่งในการหารเศษส่วนกับจำนวนคละนะคะ เราก็จะเพิ่มขั้นตอนในการหาคำตอบอีก 1 ขั้นตอน นั่นก็คือถ้าเกิดว่าในข้อนั้นมีที่เป็นจำนวนคละนะคะ เราก็จะต้องทำจำนวนคละให้กลับไปเป็นเศษเกินก่อนนะคะ จากนั้นจึงจะดำเนินการหารตามขั้นตอนการหารเศษส่วนค่ะ มาดูกันที่ข้อ 5 ค่ะ 5 เศษ1ส่วน4หารด้วย 3 เศษ1ส่วน16 ค่ะ เราก็ลอกโจทย์ 1 ครั้งนะคะ แล้วเราก็จะทำจำนวนคละให้กลับไปเป็นเศษเกินค่ะ โดยการนำตัวส่วนคูณกับจำนวนนับข้างหน้าค่ะ แล้วก็บวกกับเศษ ได้เท่าไหร่ก็จะเป็นตัวเศษของเศษเกินนั้นนะคะ อันนี้ 4 คูณ 5 ได้ 20 บวก 1 ได้ 21 ได้เศษ 21 ส่วน 4 ค่ะ ต่อมา 3 เศษ1ส่วน16 ได้เศษเกินก็คือเศษ 49 ส่วน 16 ค่ะ ทีนี้เหมือนเดิมค่ะ ตัวตั้งเราคงเดิมเลยก็คือเศษ 21 ส่วน 4 เป็นตัวตั้ง เปลี่ยนหารเป็นคูณ ตัวหารกลับเศษเป็นส่วนจาก 49 ส่วน 16 กลับเป็นเศษ 16 ส่วน 49 เราเขียนให้อยู่ในรูปเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนรอไว้ค่ะ ในที่นี้เราตัดทอนได้ค่ะ โดยตัดคู่ของ 4 กับ 16 ก่อน โดยใช้แม่ 4 4 1 4 4 4 16 21 กับ 49 ใช้แม่ 7 7 3 21 7 7 49 ตัวเศษเหลือ 3 คูณ 4 ได้ 12 ตัวส่วนเหลือ 1 คูณ 7 ได้ 7 ได้เศษ 12 ส่วน 7 ซึ่งเป็นเศษเกินค่ะ เราก็จะทำให้เป็นจำนวนคละโดยการนำ 12 เป็นตัวตั้งแล้วหารด้วย 7 ก็จะได้จำนวนคละคือ 1 เศษ 5 ส่วน 7 ค่ะ เราก็ตอบไปได้เลยต่อมาข้อที่ 6 ค่ะ 5 เศษ 5 ส่วน 8 หารด้วย 8 เศษ 1 ส่วน 3 เหมือนเดิมค่ะ เราก็จะลอกโจทย์มาก่อน แล้วเราก็จะเปลี่ยนจำนวนคละให้กลับไปเป็นเศษเกินค่ะ 8 5 40 40 บวก 5 เป็น 45 ได้เศษ 45 ส่วน 8 8 เศษ 1 ส่วน 3 3 8 24 24 บวก 1 เป็น 25 ได้เศษ 25 ส่วน 3 ตัวตั้งคงเดิมค่ะ เศษ 45 ส่วน 8 เปลี่ยนหารเป็นคูณ ตัวหารกลับเศษเป็นส่วน ได้เศษ 3 ส่วน 25 เราก็ดูค่ะว่าสามารถตัดทอนได้ไหม ถ้าตัดได้เราก็ตัดนะคะ ก่อนตัดเรามาเขียนเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนก่อน 45 กับ 25 ใช้แม่ 5 ในการตัดทอน 5 9 45 5 5 25 ตัวเศษเหลือ 9 คูณ 3 ได้ 27 ตัวส่วนเหลือ 8 คูณ 5 ได้ 40 ได้เศษ 27 ส่วน 40 ค่ะ เราก็ตอบไปได้เลย เรามาดูกันที่ข้อที่ 7 ค่ะ 8 เศษ 3 ส่วน 4 หารด้วย 4 เศษ 1 ส่วน 6 ค่ะ ทำจำนวนคละให้เป็นเศษเกินค่ะ 8 เศษ 3 ส่วน 4 ทำให้เป็นเศษเกินได้เศษ 35 ส่วน 4 ค่ะ 4 เศษ 1 ส่วน 6 เศษเกินก็คือเศษ 25 ส่วน 6 ค่ะ ตัวตั้งคงเดิมคือ 35 ส่วน 4 เปลี่ยนหารเป็นคูณค่ะ ตัวหารกลับเศษเป็นส่วนจากเศษ 25 ส่วน 6 กลับเป็นเศษ 6 ส่วน 25 เขียนให้อยู่ในรูปของเศษคูณเศษส่วนคูณส่วน เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าตัดทอนได้ไหมนะคะ ในที่นี้ 35 กับ 25 ตัดทอนได้โดยใช้แม่ 5 5 7 35 5 5 25 ต่อมาตัดทอนของคู่ 4 กับ 6 โดยใช้แม่ 2 2 3 6 2 2 4 ตัวเศษเหลือ 7 คูณกับ 3 ได้ 21 ตัวส่วนเหลือ 2 คูณ 5 ได้ 10 เศษ 21 ส่วน 10 เป็นเศษเกินค่ะ ทำให้เป็นจำนวนคละโดยการนำ 21 ตั้งแล้วก็หารด้วย 10 10 อะไรให้ได้ 21 ก็ 12 20 ก็จะได้จำนวนคละคือ 2 เศษ 1 ส่วน 10 ค่ะ ต่อมาข้อ 8 3 เศษ 1 ส่วน 9 หารด้วย 2 เศษ 4 ส่วน 5 3 เศษ1ส่วน9ได้เศษเกินคือเศษ28ส่วน9 2เศษ4ส่วน5ได้เศษเกินคือเศษ14ส่วน5ค่ะ ตัวตั้งคงเดิมคือเศษ28ส่วน9เปลี่ยนหารเป็นคูณ ตัวหารคือเศษ14ส่วน5เราจะกลับเศษเป็นส่วนได้เศษ5ส่วน14เขียนให้อยู่ในรูปเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนเหมือนเดิมค่ะ ทีนี้ คู่ที่สามารถตัดทอนได้ก็คือ28กับ14โดยใช้แม่14 14 1 14 14 2 28 2คูณ5ได้10 9คูณ1ได้9ได้เศษเกินคือเศษ10ส่วน9ค่ะ ซึ่งเศษ10ส่วน9สามารถทำให้เป็นจำนวนคละได้คือ1เศษ1ส่วน9ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ตอบได้เลยค่ะ ก็จบแล้วนะคะในแบบฝึกหัดหน้า39ในหัวข้อเรื่อง การหารเศษส่วนกับจำนวนคละนะคะ ก็คือถ้าเกิดว่าเราเจอข้อไหนที่เป็นโจทย์การหารเศษส่วนกับจำนวนคละเราก็ต้องเปลี่ยนจำนวนคละให้กลับไปเป็นเศษเกินก่อนค่ะ จากนั้นเราจึงดำเนินการเปลี่ยนเครื่องหมายหารเป็นเครื่องหมายคูณนะคะ ตัวหารก็กลับเศษเป็นส่วนค่ะ พอเป็นคูณแล้วนะคะ เราก็จะสามารถดำเนินการ คูณตามหลักการคูณเศษส่วนทั่วไปได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมแบบฝึกหัดถัดไปในวิดีโอถัดไปกันเลยค่ะ